วันนี้เราจะมาเปิดนะ Origin นะครับผม H2 นะทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะ4กล่องด้วยกันก็ 144 ใบ โอเค มาสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดนะ Origin นะครับผม H2 นะทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะ4กล่องด้วยกันก็ 144 ใบนะครับผมว่าเราก็ไปเริ่มกันเลย เป็นไงเราพอเริ่มปุ๊บเริ่มเลย <laughs> นี่ดู base ปีนี้โอเค รุ่นนี้ เป็นการ์ดหนานะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน top load ทั้งเซตก่อน มาเริ่มเลยจาเลนกรีนเนี่ยดู base นะ รุ่นนี้นะครับผม base ก็สวยแล้วนะโจเอลเอมบี ปึ๊บ อ๋อยังไม่ใช่อ่ะเควินดูแรนต์ครับ เป็นฟรานบัคเนอร์โหรุ่นนี้การ์ดอย่างสวยสกอตตี้บาร์นนะครับและข้างหลัง Meteor Shower เหรอเป็นอู้เริ่มเลยนะครับอเล็กซานเดอร์ซานะ77/99ครับ run แรกเจออย่างเร็วอเล็กซานเดอร์ซานะครับ Meteor Shower นะ อ่ะเดวินคาร์เตอร์นี่เมื่อกี้เลย โอเคสคาเมนโตคิงส์ครับรอนฮอลแลนด์นะติดไม้ติดมือ รอนฮอลแลนด์ติดไม้ติดมือโอ้นี่ซอง rookie ชัดๆครับโคดี้วิลเลียม ยูทาห์แจ๊สคาวายนะคลิปเปอร์ครับ โอ้นี่เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ และข้างหลัง ยูโฟเรียอู้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเอา run อีกแล้ว 64/115 นี่2ซองเองนะเนี่ย ยูโฟเรียครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอ่ะ 64/115 แต่รุ่นนี้อ่ะ run อย่างเร็ว นี่เพิ่งกล่องแรกเท่านั้นนะยังมีอีกหลาย insert เลยรุ่นนี้นะครับผม RJ Barrett แบรนดอนอินกราม จามาลเมเร่ครับ อัลฟาเลนเซนกุนวิ insert นี้ผมชอบนิวเคลียสป่ะ เป็นดอนวันคริงแกนครับอ๋อไม่ใช่เห็นนะ Taking the Leap เหรอ มันเหมือนพิมพ์ตกไปเลยอะแต่น่าเป็นดีไซน์ป่ะTaking the Leap นะครับไม่ run นะเดี๋ยวนะขอดู โอเคไม่ได้ run ไม่ได้ run ถูกแล้ว และข้างหลังนะครับผมเป็น AJ Johnson นะมิวอกกี้บัคเป็นแบบเขาเรียกตัว secret ของบัคนะเขาอยู่วิสาเราเล่นอย่างดีครับแต่การ์ดยังอยู่มิวอกกี้บัคอยู่เนาะกับ AJ Johnson ครับ มิคาลบริดเจสครับนิวยอร์กนิกบรอนนี่ นิโคล่าโทปิก โอ้จาเลตแมคเคน ทีนี้มาเพียบเลย นะครับผมอัลฟานิไซมอนข้างหลัง ฮะใช่หรอ เดี๋ยวนะไม่ใช่ตกใจผมนึกว่า Snake Eye อ๋อ นิวเคลียสคืออันนี้ อุ้ย สเปอร์ผม เดวิดโรบินสัน ทีมดันแคนแล้วก็วิกเตอร์เวบันยาม่านะ นิวเคลียสนี่
Hey, that's pretty good.
insert นี้อย่างสวย 3 ตัว แล้วดูแต่ละตัว โอ้โห Triple Tower อะเดวิดโรบินสัน ทีมดันแคนแล้วก็เวมบี้นั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวอาจจะรบกวนทัก inbox ไว้หน่อยครับ เดี๋ยวผมขอลองไปหาก่อน คือตอนแรกผมได้มาผมจะแบบ 10 กล่องเลยนี่ผมได้มาแค่ 5 เลย แล้วหาอีกไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมลองกลับไปเช็คเพิ่มให้ ว่าตอนนี้นี่คือหมดเกลี้ยงเลยนะ ปอซิงกิสครับ แต่รุ่นนี้การ์ดสวยมากเนี่ย นี่ยังไม่หมดกล่องแรกเลยนะ เออ ยังไม่หมดกล่องแรกเลย จาเลนจอห์นสัน โอ้ เวมบี้ครับ ดูดิ นี่ base นะเนี่ย แล้วไม่แพงมาก เออ ไม่ถึงหมื่นเออไม่ถึงหมื่นนะ เจมส์ฮาร์เดน ลูกาดอนชิตโอ้โหดิแล้วเป็นแบบใบหนาหมดเลย Euphoria run อีกไหม KD อ๋อ นี่ไม่ run โห มันอยู่ในแบบสวรรค์ <laughs> เหมือนอยู่แบบสวรรค์นะ เออ สวยงาม สวยงาม นะ เพราะสวยจริง สวยจริง สวยจริง รุ่นนี้ เปิดมาแบบหูยแล้วการ์ดหนาด้วย โอเค มาแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดนี่เจเลนเวลส์นี่ออกใบ run ออกเป็นinsert หมดเลยนะครับ จริงๆ ใบ base นี่ออกได้นะตอนวันคลิงแกนนะครับ เคชอนจอช เอโทรโชเวอร์เป็นไครี่ครับผมดัลลัสนะ และข้างหลัง เป็นลาดิกใบนะเจรอนไทซันนี่จำได้ไหมครับ คลีฟแลนด์ มาแทบทุกรอบนะ 98/115 เออ เจรอนไทซันครับ โอ้แล้วกล่องนี้ 3 run แล้วพอเป็น H2 มันได้การ์ดเยอะไง มาเจดับครับ ฮอบบี้ก็จะได้การันตีเซ็นไปนะ เคอรี่เนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ย base นะเนี่ย ที่เราดูกันเนี่ย base ทั้งนั้นเลยเซียคัมครับ เคลย์ทอมสัน อ๋อ เป็นแคมโทมัสนะครับผม บรุกลินเน็ต เป็นล็อบดิลลิงแฮม run อีกแล้วครับ 67/99 นะ Taking the lead นะผม ทีมวูฟ2 run แล้ว เออ ทีมวูฟ2 run แล้ว ดิชอนเต้เมเร่ มาดูว่าจะมีเซนให้เราหรือเปล่านะไม่น่าออกยากมากนะผมว่าไม่ได้แบบ10กล่องเจอใบหนึ่งอาจจะไม่ขนาดนั้นนะดีรอนโจนส์แต่เราเปิดไม่เยอะไง คอริเออร์ เป็นซาอ๋อเป็น base อยู่ นี่ Top Rookie มาเกือบครบเลย Euphoria เป็นจามอแรน run อีกแล้วครับ2/115เมมฟิสกริซลี่นะ2/115เอ้ยเดี๋ยวนะ jersey number ปะ จาใส่เบอร์2ปะ12ดิใช่ไหมเออจา12เออหนูใส่เบอร์2ดีโรเซนเรามาคู่เลย นะครับผม อุ้ยคาร์โทนี่ทาว ไม่ค่อยเจอในการ์ดเท่าไหร่หลังๆนะคิออนเต้จอช Origin run ไหม ตัวเดิมเลยแต่รอบนี้ไม่ run ครับผมร็อบดิลลิงแฮมนะมินนิโซตาทีมวูฟนะ insert ครับ parallel นี้ได้เป็นสกอตตี้บานเดสมอนเบนนะพูดแล้วเจอเลย รุ่นนี้ base set ไม่เยอะเลยครับ แบบทีนึงมีไม่กี่ตัวนะ ก็จะเลยออกตัวดีๆง่ายหน่อยนะลาเมโลบอล ไอตันทีหนึ่งสองสามตัวได้นะเทอร์เรนซ์แชนนอนจูเนีย นี่รีเชฟเพิร์ดเนี่ย ตัว top rookie มาเกือบครบเลยนะ นิวเคลียส เอาละใครทีมแดง 3 ตัว อู้ออกเป็นอารันตาฮอคครับริซาเช่เทรยัง แล้วก็เป็นจาเลนจอห์นสันนะนิวเคลียสครับ อันนี้ก็จะยังไม่ได้
Nice.
run นะนิวเคลียสรู้สึกจะ run ได้เหมือนกัน เออรู้สึกจะ run ได้เหมือนกันไอริสแม็กซี่แซคราวิน บุ๊กเกอร์วิสีส้มสวยอะเออทีมสีส้มแล้ว พื้นหลังมันสวยมากเลยออกแนวแบบกาแล็กซี่หน่อยนะรุ่นนี้นะครับทริสเตนดาซีวานะครับ เมทริโอโชเวอร์เป็นจาเรนบรอนสันนะครับผมนิวยอร์กนิกนะ run ดอลตันคเนตครับผมโอ้เลเกอร์นะ22/115ดอลตันคเนตนี้ได้ run แล้ว เออ ปีนี้ผมยังไม่ได้ไป run ของคเนตเลย ไปกันต่อกล่องที่ 3 ครับ 4 กล่องเท่านั้น แต่ว่าของนี่มาเยอะอยู่นะ เออมีนี่ยังมี run อีกตัว run ออก1 2 3เนี่ยนะ1 2 3 4 6พอดีเลยเนาะกล่องละ2ไม่กำลังดีเลยผมว่า กำลังดีเลยขาดเซ็นขาดเสื้อแล้วตอนเนี้ย เออเซ็นเสื้อมา ใช้ได้นะการ์ดแบบสวยสวยเลย เออเรื่องดีไซน์นี่ผมแบบผ่านเลยรุ่นเนี้ยให้ผ่านเลย เหลือเซ็นกับเสื้อแล้วแต่มัน run ต่ำอ่ะเออออก run ค่อนข้างต่ำเลยครับ ต้องรู้นิดนึงนะ เราเปิดไม่กี่กล่องนะมิคาบริเจต รอนนี่มาอีกแล้วโทปิก ดาเลนแมคเคนอัลฟานี่ไซมอนแล้วยูโฟเรียโอ้เป็นไทริสฮาริเบอร์ตันครับ7/99นะเพเซอร์ครับ เพเซอร์นะ7/99ยังนะ ยังไม่มีหนาเวอร์เลย RPA มันต้องหนากว่าตัวอื่นๆไงจาเลนจอห์นสันเวมบี้มาอีกใบ โอ้เวมบี้สวยนะ สีดำเนี่ย รอคาเซิลเลย เออ รอคาเซิลเลยฮาร์เดนครับ ลูก้า ฟอเรียบรอนนี่ เอาเลเกอร์ run 2ใบแล้วนะบรอนนี่เจมส์ครับ74/115นะ ยูโฟเรียนะบรอนนี่เจมส์ นะเคสมาถึงแล้วนะ ก็ลองมาเลือกดูกันได้ครับ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด เจเลนเวลส์ ดอนวันคลิงแกนเออขาดบูซีสเลยนะ ที่ยังไม่ออก เคชอน เทคเดอร์ลีเป็นลอนฮอลแลนด์ครับโหเนี่ย insert ก็สวยแล้วนะดีทรอยต์พิสตัน ดีทรอยต์พิสตันนะ เอาเร็วนี้ออกเป็นเจสันเททัมครับผมจำชื่อไม่ได้เลยนะมันชื่ออะไรนะ ต้องเดี๋ยวต้องไปขอดูนะครับบรันสันนะครับ ยานิส บัคเริ่มมาเททัม ขอ insert บ้างได้ไหมบัคเนี่ย มิเชล นิวเคลียสเอาสีดำดำฟ้าฟ้าทีมไหนดี อุ้ย OKC ครับผม เชดโฮมแกรนเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์แล้วก็เจดับนะจาเลนวิลเลียมนั่นเอง
<laughs> Yeah, boy.
OKC ได้ไปน่าจะกล่องละใบนะสำหรับนิวเคลียสนะครับ สวยนะ เออ Big Three Big Three ติดคาเนนคริสพอลยังไม่คัสเซิลอีกนะ คันเนตนี่แต่ base นี่มาเกือบครบ มาแล้วบูเซลิสครับ ทีนี้เหลือใบ run แล้ว ร็อบดิลลิงแฮมนะครับ ยูโฟเรียไม่ run นะอู้เป็นเวมบี้ครับ สวยงาม สเปอร์ โอ้พอเวมบี้อยู่บนฟ้างี้เหมือนเอเลี่ยนจริงนะ เหมือนแบบไททันนะครับ <laughs> เหมือนเป็นแบบไททันนะ ซองสุดท้ายของกล่องที่3ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกล่อง4กล่องสุดท้ายแล้วอะเซนอยู่ไหนอะเอออยากได้เซนบ้างครับ run มันต่ำใช้ได้เลยอะแบรนโดทีเป็นโยคิชนะแบรนดอนมิลเลอร์ครับ แต่ตัวออกกระจายอยู่นะเอาจริงผมว่าตัวใหม่ๆนะครับเทรยัง เอทิโอเป็นร็อบดิลลิงแฮมอีกแล้วนี่ก็มาเยอะนะ รอบนี้ทิมเบอร์วูฟครับ แต่ไม่ run อันนี้ run สีใหม่ปะ เฮ้ยแต่ขอบแดงน่าจะ115เหมือนเดิม เป็นฟรานวักเนอร์ฟรานวักเนอร์ครับ108/115นะออเรนโดเมจิก เป็นฟรานวักเนอร์ครับ
2 hours later.
เซนเทยังมา เออบอกขอเดือดเดือดเซนเทยังเนี่ยยังไม่เซ็นเลยอ่ะ4กล่อง สักหนึ่งเซนไปกำลังสวยๆขอโทษนะ ซ้ำแบบนี้เลยเหรอ เออ ติดกันเลย นะฟรานวักเนอร์ครับ มาแบบติดกันเลยไงสกอตตี้บาน เดวินคาร์เตอร์ รอนฮอลแลนด์เนี่ยได้มา2ใบ อุ้ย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 บิ๊กแบงบิ๊กแบงเอาแล้ว ตื่นครับ ตื่นครับบิ๊กแบง อุ้ยบิ๊กแบงนะ SSP 4กล่อง บิ๊กแบง นึกว่าจะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว เออบิ๊กแบงบิ๊กแบง บิ๊กแบงกับ Snake Eye ครับเป็น SSP นี้ต้องทำยังไง ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ นี่ซ้ายมือนะบิ๊กแบงถ้าผมดูไม่ผิด ผมดูไม่ผิดใช่ไหม บิ๊กแบงอ่ะ เจมาลเมเร่ เซนกุน มิคาวเอาจริง base แทบครบเลยเนี่ย แต่ rookie นี่คาโซยังไม่มานะ คาโซยังไม่มานะครับ เป็นบรอนนี่ครับผม taking the lead นะ เป็นบรอนนี่เลเกอร์ออกเยอะเนาะ คอสมอสครับผม เป็นคาคูสมาวิซา ซาเขามาเร็วไง run ปุ๊บเลยจบเลย ออกอีกได้นะครับ นี่3ใบแล้วถ้าจะเล่นแมคเคนโทปิก อัฟานี่ไซมอนเนี่ย พอซิงกิสเนี่ย base เริ่มซ้ำนะ ตัวมันไม่เยอะครับจาเลนจอห์นสันเนี่ยยังซ้ำอยู่ มีอีกเหรอ นิวเคลียสอีก รอบนี้ไม่ run แล้วครับ อุ้ยโกลเด้นสเตทวอริเออร์ผมเคลย์ทอมสัน สตีเฟนเคอร์รี่ แล้วก็เควินดูแรนต์
<laughs> Yeah, boy.
นิวเคลียสนะ โอ้ละออกด้วยนะ Golden State Warrior KD คือผมอะเห็นใบนี้แล้วแบบสวยดี เป็น Big Three Big Three แต่เป็น KD นะ ไม่ใช่เดรมอนนะครับผม ยังไม่เสร็จเลยอะ มาครับคลิงกัน เกชอน Triple J เห็นนะจาเลนบรอนสัน ไม่รันครับผมแต่เป็นลูคัสดอนจิต รัน115หอกม่วงแบบนี้ โคบี้ไวท์เหรอ 24/115 ครับผมชิคาโกบูลส์นะเป็นโคบี้ไวท์นะครับ นี่ออกเป็นโคบี้ไวท์นะ24นะ24/115มา เอาละได้เวลา กะเปิดขำๆนะเหมือนจะไม่ขำซะแล้ว เหมือนจะไม่ขำซะแล้ว
3 hours later.
มา Big Bang Big Bang เริ่มกันเลยบัคไหนอยากให้เป็นทีมอะไรครับผมดูไม่ผิดใช่ไหมสรุปลุ้นกันตั้งนานดูผิด เนี่ย ไปแล้วนะ เริ่มเลยนะครับ Big Bang นะขอให้ทุกท่านโชคดี ผมเดี๋ยวนะผมแบบนี้อย่าบอกนะ ยานิส อาเทโตคอมโปผม Big Bang มิลวอกกี้บัคแล้วบัคจริงนะคุณกานะ
Nice.
ยินดีด้วยนะครับผมมิลวอกกี้บัค ยานิสนะ Big Bang อุ้ยสวยอะ ดูดิ
Nice.
Big Bang Big Bang สวยงามครับสวยงาม recap กันหน่อยเดี๋ยวจะเป็น recap เป็นใบ run เป็นหลักนะใบอื่นๆอาจจะยังไม่ได้ recap ให้นะครับ เริ่มเลยครับจามอแรนนี่ซานะครับ รอนนี่เนี่ยพวกนี้นี่เดี๋ยวนะ วางนี่เลย run ทั้งนั้นเลยเนี่ย115นะครับผมนี่ก็115นิวเคลียสเป็นซิกเซอร์นะครับ นี่เป็นวูฟนะท่านี้ได้99นะครับพิงค์นะครับผม run ยังไม่ต่ำมากนะจริงมี run ต่ำกว่านี้นะครับผม115นี่นิวเคลียสโกลเด้นนะมีสเปอร์มา มีเวมบี้มานะครับ โอเคซีชุดนี้จะเป็นแชมป์หรือเปล่า ต้องรอดูนะผมเจรันไทสันนะแคปนี่คือติดไม้ติดมือบ่อยมากนะตัวนี้ผมได้บ่อยมากนะครับฮาริเบอร์ตันครับ นะคันเน็ตแล้วก็นี่เลยนะบิ๊กแบงนะครับผมยานิสอาเทโตคอมโปนั่นเอง ยินดีด้วยนะครับผมโอ้สวยงาม4กล่องเบาๆนะ กะขำๆรุ่นนี้ชักไม่ขำละ รุ่นนี้ชักไม่ขำละยินดีกับทุกท่านที่ฮิตด้วยนะครับผม